บายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้า ດົນแล้วที่เราบ่ไลฟ์สด <coughs> มาลองไลฟ์เบิ่งก่อน บ่มีเวลาไปถ่ายคลิป สบายดีคนหนึ่งเด้อ อยู่เรือนพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปทางใด <coughs> สัญญาณบ่อยากดีช่วงนี้จักเป็นหยัง เมื่อคืนมาเล่นบ่ได้ซ้ำ <coughs> ฝนก็บ่ตกเป็นเดือนแล้ว ข้าวตายเบิด อืม พอแต่มืดพี่น้อง ข้าวมันเหลืองเบิด ถูกพาก มืดสามสี่มื้อห้ามื้อละ มืดครึ้มฝนซื่อซื่อนะ แต่ว่าบ่ตก ข้าวปีนี้บ่ได้แล้ว ปีแล้วยังว่าได้หลาย ทักทายคุณเลียงบ่แม่นบ่ สบายดีเด้อ สบายดีสิบห้าคน <coughs> โอ้ย บ่ได้ตกบ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่ ตกลงอยู่แต่ฝนผอยซื่อ เมื่อวานนี้ พอดีทางเปื้อนหน่อยหนึ่ง ข้าวในนามันเหลืองหมดเลย ซุมดำนำหลังน่ะ โอ้โกย บ่อยากเว้าโลด ยังเป็นกุกะอยู่ จักสิได้เกี่ยวหรือบ่ แต่ยามดำนาน่ะตกเป็นเดือน จนบ่เห็นตะเว็น บ่เห็นแดดเลยเดะ มาเดี๋ยวนี้ ปะโถ จักแม่นหยังได้โลด เอาลงต้อนก็บ่ได้ใส่หยังเลย บ่ได้ใส่ฮอดแยง สานผ้ากระตาดเอาลงแล้วก็คูนไว้ปะอยู่หั้นจ้ะ ว่าน้ำหลายสิไปใส่ บ่ตกเท่าปานนี้ พอแต่ผอยเล็กน้อยซี้แล้วก็อย่า มื้อนี้ก็ <coughs> ครึ้มมื้อนี้ก็ดาย ถ้าเป็นแบบนี้ได้ซาวสอบก็ว่าแล้ว มันบ่อันนั้นอีหลี ฝนปะมัน ฝนบ่ตก บ่รู้ว่าอยู่ไทยตกอยู่บ่ ประเทศไทย ทักทายคุณสุขสันต์ สบายดีเด้อ โดนแล้วบ่ได้ไลฟ์พี่น้อง คลิปก็บ่ได้ถ่าย เวียกหลายโพด รู้ตนแต่ข้าว เพลงรักหมดโป เบิดโป <coughs> รู้ตนแต่ข้าว <coughs> บ่เป็นอีหลี มันเปลี่ยนสีแหละ มันสีเหลืองเหลืองแล้วมันสิเป็นสุก ข้าวสุก แท้จริงข้าวยังบ่ได้สุก ดำก่อนน่ะไคไคแหน่ เพลงนี้ได้พบพ้อ <coughs> ปีแล้วนี่บ่ได้แบบนี้นะ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง เคาะหน้าจอป๊อกป๊อก สองบาท รอท่าแต่ฝนตก ไปตกปลา โอ้ เพลงเรา ให้ เราเกิดมาเจ็บ สบายดีสามคน ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว <coughs> ยอดวิวก็บ่ดีช่วงนี้ บ่ถึงฮอดร้อย บ่ถึงฮอดร้อยดอล ฝากเบิ่งคลิปแหน่เด้อพี่น้อง โพสต์ลงไปก็บ่ขึ้นฟีด โพสต์คลิปลงก็วิวบ่หลาย <coughs> ทักทายสบายดีเด้อหนึ่งคน มันมืดแต่บ่ตก มืดขว ทักทายคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง บรรยากาศ <coughs> มาวันนี้ก็บ่จุกสิปิดคลิปก่อนพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว ลองไลฟ์ วิวก็บ่ขึ้น โพสต์ลงไปก็น้อยน้อย ทักทายสบายดีสามคนเด้อ บ่าวจุกปิดคลิปก่อนพี่น้อง ขอบใจที่รับชม บ๊ายบาย